ผมเดินไปปุ๊บ ผมเห็น ว่าร้านนี้ขายจับฉลาก เต็มไปหมดเลย ผมเห็น เห็นอะไรบางอย่าง สมาธิสอนผม ขาย250 บาท ผมเป็นเด็กนะอายุแค่ 7-8 ขวบ10 ขวบ ผมมีเงินเก็บอ่ะ ผมไปซื้อเงินไปซื้อ250 บาทมา ผมยังจำได้เลย เฮ้ยนี่คือเงิน จับฉลาก ผมจะไปเดินตามบ้านนะ แล้วผมก็มีแผงจับฉลาก ให้รางวัล มีแม่โขง มีบุหรี่ซองบุหรี่เป็นจับฉลากนะ ถ้าใครจับได้ก็ถือว่าเฮง ผมก็ไปตามบ้านแล้วก็ให้เขาซื้อเบอร์แล้วผมก็ คิดเลยถามเจ้าของร้านว่าเขาขายใบละเท่าไหร่ ถ้าสมมุติผมซื้อมาแผงเนี้ยมัน250 บาท ผมจะทำกำไรเท่าไหร่ เขาบอกว่าผมจะทำกำไรประมาณ650 บาท โอ้โอเค ลงทุน250ได้650 บาท ผมก็ทำสิ่งนั้น ในสิ่งที่เรามองเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยเรามองต่างมุมไง แต่สิ่งที่ทำให้ผมมองต่างมุมเพราะว่าสมาธิ สมาธิมันทำให้ผมเกิดปัญญา พ่อแม่ผมไม่มีเวลามาเลี้ยงดูผม ไม่มีเวลามาสั่งสอนผม แต่เขามีพระคุณกับผม เขาเป็นผู้มีพระคุณที่ทำให้ผมเกิด ให้ผมมีลมหายใจ ให้ผมมาเป็นหมอแกนวันนี้ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ผมเนี่ยนะ ทำสิ่งนี้เสร็จผมก็เดินไปอีก ผมเห็นร้านไอติม ที่เป็นแท่งแก้ว แล้วก็มีเขาเรียกว่าซองที่เป็น หวายอ่ะพันอยู่ ผมก็ถามเขาว่าขายเท่าไหร่ แล้วผมก็ถามเจ๊เขาว่า ถ้าผมขายหมดเนี่ยผมจะกำไรเท่าไหร่ อาเจ๊บอกว่าผมจะได้180 บาทถ้าผมลงทุน60 บาท65 บาท ผมต่อยอดจากเงิน250ได้มา650ผมไปเล่นไปทำต่อ แต่ถ้าเป็นพี่น้องผม ถ้ามีเงินแบบนี้เหรอไปบ่อน การพนันหมดทันทีแล้วเป็นหนี้เป็นสิน แต่ผมไม่ใช่ไง ผมไปต่อ ผมไม่ได้มีพ่อแม่มาเลี้ยงดูนะครับ ผมแค่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ในที่ที่หนึ่งที่เราอยู่ในที่ที่มันเป็นอโคจร มันเกิดการเรียนรู้แบบปัญญาได้ ผมก็ไปขายติมแท่งเดินไปตามตลาด และไม่อายด้วยเพราะไม่มีความจำเป็นต้องอายอะไร คนนี้เต็มไปหมดเลยคลองเตยในตลาดสด แต่ผมเนี่ยเดินไปตาม พื้นที่ที่เขาเรียกว่าพื้นที่ที่ สร้างรายได้ ผมรู้ว่าตึกนี้นะตรงแถวก่อนหน้าถนนใหญ่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ มันจะมีชุมชนพวกเด็กวัยรุ่น ผมรู้นะว่าแถว ขายกุนเชียงแถวนี้นะมันจะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่น อะไรเงี้ยเข้าใจความหมายผมเนาะหรือผมรู้ว่าไอ้หลังที่ทิ้งขยะคลองเตยตรงนั้นน่ะไอ้ที่เป็นแหล่งที่เป็นถอนขนไก่อ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าคนแรงงานผู้หญิงทำงานอยู่ที่นั่น ผมเดินไปที่นั่นเดินไปทำไมครับ เพราะว่าเขาทำงานเขาต้องการกินอร่อยอร่อยเย็นๆ แล้วก็เด็กวัยรุ่นเด็กๆเนี่ยไอ้ที่มันเหี่ยวๆเนี่ย เราไปขายเขา เรารู้ว่าคนอื่นเขาขายราคาเท่านี้แต่เราลดลง สลึงหนึ่ง50 สตางค์เนี่ยเราขายออกได้เร็วกว่าเขากำไรลงนิดนึงแต่ผมขายหมดเร็ว ผมเอาเวลามันสำคัญกว่าไง ถ้าสมมุติมันกำไรอย่างที่บอกไปลงทุน60 บาท เราได้มา160ประมาณนี้นะโดยประมาณ แต่ถ้าเรากำไรเหลือแค่140แต่เรายังมีเวลาเพิ่ม เราไม่ต้องเดินยาวขึ้น เราไปแค่3จุดเราก็ขายของหมด แต่ถ้าเราแบบอยากจะขายให้ได้160แต่เราต้องอยู่เวลาอีกตั้งชั่วโมงนึงเพิ่มขึ้นหรือ2ชั่วโมง แล้วเราไม่มีเป้าหมายด้วยนะ ไม่ใช่ผม แล้วใครสอนผม ก็คือสมาธิ สมาธิตัวเดียวที่สอนผมให้ผมคิด ให้ผมตัดสินใจ ไม่ได้เกิดจากประสบการณ์ เพราะว่าผมเป็นคน เห็นสิ่งนั้น เพราะผมเห็นว่าไอ้ร้านที่ขายเรียงเบอร์มันตรงข้ามมันเป็นขายร้านขายไอติมแท่ง แก้วอ่ะ เพราะมันบอกว่าผมไปต่อยอดกับมันได้ นี่คือสิ่งที่ผมทำ บ้านผมอยู่ตลาดท้ายคลองเตย ผมเดินผ่านพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาขายผลไม้ เป็นรถเข็นเลยจำชื่อพี่เขาไม่ได้ ผมเนี่ยไปนั่งเล่นกับพี่เขา ผมเข้าไปนั่งเล่นกับพี่เขาพี่เขาก็สับมะพร้าวเป็นมะพร้าวแบบเหมือนกับเป็นสีน้ำตาลอ่ะเผาแล้วอ่ะ แต่อาชีพเขาเมื่อปอกมะพร้าวเสร็จเนี่ยเขาจะไปขายผลไม้ซึ่งเป็นรถเข็น2ชั้น3ชั้น เคยเห็นไหมครับรถเข็นใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นที่เปิดกระจกเห็นไหมครับแล้วก็มีผลไม้เต็มไปหมด2ชั้น3ชั้น พี่ผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนรูปร่าง ไม่อ้วนนะผอมแต่เป็นคนที่แข็งแรง มีหนวด เป็นคนใจดีมากผมไปนั่งแล้วก็ไปเรียนรู้การสับ แต่ผมไม่นั่งคุยเขาคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสมาธิสอนให้ผมรู้ว่าอะไร ผมไปคุยกับเขาเขาให้ผมกินมะพร้าวเขาเรียกว่ามะพร้าว เขาเรียกมะพร้าวอะไรนะน้ำหอมอ่ะ เนื้อมันอ่ะน้ำหอมอ่ะ เขาให้ผมกินฟรี ทุกครั้งแล้วก็เจอตลอดเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวน้ำหอม แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพี่เขาสอนให้ผมสับไม่พอ ผมเห็นคุณค่าของสิ่งหนึ่ง เขาให้ผมกินฟรีแต่เขาเอาไปขายนะเพราะว่าเขาเป็นแหล่งที่ไว้สับกินสับขาย ผมเห็นปัญญาเลยอ่ะ ผมไปโรงเรียน ผมถามเพื่อนว่าใครอยากได้น้ำมะพร้าวน้ำหอม ผมมีราคาดีมาก สด แล้วก็หวานด้วย ผมกินมาแล้วดีแน่นอนผมเป็นเด็กคลองเตย ผมก็ไปรับขายรับซื้อจากเพื่อนให้เพื่อนมาซื้อซื้อซื้อแล้วผมก็ห่อถุงเอง แล้วผมก็ไปบอกพี่เขาก่อนด้วยว่าพี่จะขายผมเท่าไหร่ ทั้งๆที่เขาสับขายอยู่แล้วนะโดยการขายเขาเรียกว่าขายปลีก แต่เขาเห็นเราเป็นเด็กไง เขาให้ราคาเราลงมาอีก 10% 15% เห็นหรือยังว่าผมเด็กอายุแค่8 ขวบ10 ขวบ ผมเอามะพร้าวน้ำหอมไปขาย นี่คือปัญญาจากสมาธิ ในขณะเดียวกัน ก็มีเด็กวัยรุ่นเสพยา วันๆก็ตั้งกลุ่มเสพยาหรือไปปล้นไปจี้บนรถเมล์ ซึ่งเราก็รู้จักพวกเขาทั้งหมด แต่ทำไมเราไม่เหมือนน่ะ ในที่ที่เป็นนรกอ่ะ แต่เป็นที่ที่ทำเงินได้นะ มีคนมากมายอยากมาคลองเตยเพื่อมาทำงานเพราะเป็นที่ทำเงินเป็นที่ทำงาน แต่มันต้องจบชีวิตด้วยการเล่นการพนันกับติดยาเสพติดที่คลองเตย แต่เราไม่เป็นน่ะ เราไม่ได้มองพ่อเราเป็นต้นแบบของสิ่งที่เขาทำคือเล่นการพนัน แต่เรามองต้นแบบของพ่อเราคือความขยัน เราได้ความขยันมาจากพ่อแม่ แม่ผมรับหาบน้ำทำความสะอาดทำทุกอย่าง ไม่มีการศึกษาพ่อแม่ผม ผมก็เหมือนกัน แต่ผมใช้เวลาที่คุ้มค่า คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมใช้เวลาที่คุ้มค่ามากอย่างไร เด็กคนหนึ่งที่ไม่มีพ่อแม่สั่งสอน แต่ผมเนี่ย ไปเล่นกีฬา ไปเล่นแบดมินตัน ที่ซอยสายน้ำทิพย์หรือสายน้ำผึ้งซอยสุขุมวิท 22 ผมไปเล่น ก่อนไปเล่นเราก็ต้องดู พ่อพาไป เราเห็นอะไรบางอย่างเราก็ลองอยากเล่นบ้างแต่เราเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่เราไม่เอาพรสวรรค์ของเราทิ้งเปล่า ผมทำเศษกระดาษขึ้นมา ตอนนั้นเบอร์โทรศัพท์มือถือยังไม่มีนะครับ ต้องใช้เบอร์บ้าน ผมทำกระดาษขึ้นมาไปถ่ายเอกสารไปเดินแจก ที่หน้าซอยหน้าโรงเรียนสายน้ำผึ้งและสายน้ำทิพย์ แต่ผมจะเน้นที่สายน้ำผึ้งเพราะว่าเป็นชั้นมัธยมก็เรียกว่าม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 เด็กใส่เสื้อสีเหลืองนะสายน้ำผึ้ง ผมนี่นะไปแจกกระดาษแล้วว่าผมเนี่ยสอนเสาร์อาทิตย์